อ่าและตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร วันนี้เราจะมาดูความสวยงามครับ แล้วก็มาชมทัศนียภาพนะครับของระบบนิเวศของจังหวัดชุมพรกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับคุณปุ๋มไปอย่ารอช้าไปกันเลย
ใช่แล้วค่ะ อ่าอันนี้ไกด์ของเรานะคะน่ารักมากเลยอันนี้แบบคำถามแรกก่อนเลยถ้าพูดถึงอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรเนี่ยอืมนึกถึงอะไรดีอะคะ
นึกถึงอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรเนี่ยสำคัญคือนึกถึงแรกๆเลยคือป่าชายเลนนะของจังหวัดชุมพรนะครับสองก็จะเป็นหมู่เกาะต่างๆที่อยู่ในเขตจังหวัดชุมพรที่จริงจังหวัดชุมพรเนี่ยมีเกาะเยอะมากนะครับมีตั้งสี่สิบห้าเกาะหลักๆเลยแต่อยู่ในเขตอุทยานเนี่ยสี่สิบเอ็ดเกาะ
อืม
นะครับ ซึ่งก็ เกาะ ทรัพยากรบริเวณรอบเกาะยังสมบูรณ์มากฉลามวาฬหรือวาฬบรูด้าเนี่ย
อืม
จะมาหากินบ่อยครั้งมากในช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาของทุกปีครับ
ค่ะ
นะครับ
อืมแล้วจริงๆอะถ้าเรานึกถึงบางคนที่ไม่เคยมานะคะถ้าเกิดนึกถึงแล้วเนี่ยมีเฉพาะอุทยานหรือว่ามีกิจกรรมอื่นๆไหมคะ
กิจกรรมของอุทยานหลักๆเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ส่วน ส่วนมากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรก็มีหลักๆก็คือ เดินสะพานศึกษาธรรมชาติป่าชายเล
ไงสะพานแบบนี้
นเนี่ย
แบบ
เลย
ครับ
นี้เลยนะคะ
และประมาณความยาวอยู่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งอุทยานได้ก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับบริเวณสะพานสะพานศึกษาธรรมชาติเนี่ย
อืม
นะครับและก็ซ่อมแซมอยู่ตลอดนะคือรับประกันความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับ นะครับ
มาได้สบายปลอดภัยแน่นอนนะคะ
ใช่ครับทุกฤดูกาลเลยครับนะครับ
อืมค่ะแล้ววันนี้สะพานนี่คือแบบว่าสร้างไว้อ่าไปเรื่อยๆแล้วก็วนกลับมาที่เดิมไหมคะ
ใช่ครับเป็นประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับเดี๋ยวด้านหลังก็จะเป็นสะพานแขวนลวดสลิงนะครับที่มีความยาวอยู่ประมาณเจ็ดสิบสองเมตรสร้างตอนพระราชินีครบเจ็ดสิบสองชันษาในรัชกาลที่เก้านะครับ
โอ
เดี๋ยวเราต้องไปกันแล้วคุณปุ๋ม
้
ใช่ครับ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปชมกิจกรรมอื่นๆที่อยู่ภายในกันดีกว่านะคะ
ใช่ครับเจอเลยครับ
ไปเลยค่ะ
นี่นะครับเราก็กำลังเดินมาบนสะพานแขวนแล้วนะครับที่โอ้โหบรรยากาศข้างหน้าตรงนี้โอ้โหสวยมากๆเลยสามารถมาถ่ายรูปแล้วก็มาชมวิวได้นะครับ
ใช่ครับบริเวณนี้อาจารย์ครับบริเวณนี้ก็คือคลองนี้เขาเรียกว่าคลองท่าจระเข้นะ
ครับ
มาโดยชื่ออดีตก็เคยมีจระเข้น้ำเค็มอยู่ละแต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่มีละซึ่งบริเวณนี้ที่เห็นป่าทั้งสองข้างเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด บริเวณนี้ก็จะไม่มีต้นไม้เลยสักต้นหนึ่งครับ เนื่องจากถูกบุกรุกโดยการทำนากุ้งทั้งหมด
อืมครับ
ผืนป่าผืนนี้มาฟื้นฟูหลังพายุเกได้หนึ่งปีพายุเกของที่เข้าจังหวัดชุมพรคือวันที่สี่
อืม
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
สองพันห้าร้อยสามสิบสองอ่า
นะครับ ที่นี่ฟื้นฟูหลังพายุเกได้หนึ่งปีครับปัจจุบันในผืนป่าผืนนี้ก็มีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ไร่
ครับ
ถือว่าเยอะมากครับของพันไม้ป่าชายเลนของป่าชายเลนที่ตอนนี้ถือว่าเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ผมว่าติดอยู่ประมาณอันดับ สองสาม ของประเทศเลย
อ่าอันดับต้นๆนะครับของประเทศไทยของเราเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
เขาช่วยยังไง
เพราะอุดม
ปลาตีนเนี่ยมันเป็นตัวมันเป็นห่วงโซ่อาหารของของของสัตว์สัตว์ป่าชายเลนมันก็จะกินพวกกลุ่มปูแสมเป็นอาหาร นะมันก็ดักกินพวกกลุ่มปูแสมต่างๆอะไรพวกเนี้ยครับ แต่มันก็ไม่ได้ถึงขนาดว่ามีประโยชน์อะไรมากมายแต่มันอยู่ในระบบห่วงโซ่อาหาร
อืม ใช่อยู่ในห่วงโซ่อาหารเพื่อความสมบูรณ์
เชิญความสมบูรณ์
เฮ้ยเราก็เดินมาตั้งนานแล้วนะครับคุณผมเนี่ยเรายังไม่เจอพระเอกของวันนี้เลยครับ
แล้วพระเอกของวันนี้อะไรล่ะคะ
ที่จริงเรามาเดินอุทยานแห่งชาตินะครับเราจะต้องเจอลิงแสมครับแต่วันนี้
ลิงแสมเหรอคะ
แต่วันนี้เราเจอแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ สะพานต้องพังแน่ๆเลย
นี่ลิงอะไรคะเนี่ย
อุรังอุตังแน่นอน
โอ้ย
นะครับ